สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนยามมื้อเช้าตื่นแล้ว กับตื่นแต่ตีสี่เพื่อตีห้าพุ่นล่ะแพรวพราวปลุก เพิ่นไข้ขึ้นเมื่อคืนนี่พี่น้อง ก็เช็ดตัวเพิ่น
วัดความดันส่งหมอแล้วบ่
ฉันวัดแล้ว ตอนเดียวปะ ฉันว่าตอนตอน ตอน
แพรวๆดิ
หกโมงห้าไป
อืม
เนี่ย วัดน่ะ
เออฉันยังว่ากินข้าวกัน อัน เมื่อคืนนี้ตีห้าแพรวพราวไข้ขึ้นเท่าไหร่สามแปดมอ
อืม
สามแปดแล้วก็ปวดหัวมาปวดปวดหัวหนัก ปวดหัวรุนแรง ก็เลยเอาผ้าไปเช็ดตัวให้ กับอันนวด นวดนวดหัว งอนต่อนะนวดงอนต่อนะ บีบหมดเลย ให้นั่งขึ้น
ฉันว่า
นั่งปวดหัว
นางสิไข้ญ้อนนางเป็นเมนนำล่ะ
มันก็เลยตื่นกันเนาะ
อืม เป็นเมนแต่มื้อวานนางยังบ่ไข้นางปวดหัวซื่อๆนะ
เป็นประจำเดือนด้วย
มารประจำเดือนนางมานางก็เลยไข้
เมื่อคืนนี้ปวดหัวแรงแต่ตอนนี้ก็ปวดอยู่
โอ้ปวดโพด
มันสิตายมาขึ้นดิ
เอ้ยสามสิบแปดซ้ำฉันไข้มื้อนั่นแหละ
เออ เออ
ฮอดบ่ได้นอน
อืมเออเอออยู่อืม
บ่แม่นอันไข้มันแม่นอยู่แต่ว่าปวดหัวนี่ มันปวดคือจั่งหัวสิระเบิดคือจั่ง คนเอามาทุบ
อืมจั่งซั้นล่ะมื้อวานปว
อือ
ด
ปวดนำเบ้าตาปวดนำเบิดปวดนำ
ฉันนอนบ่ได้มื้อคืนวานนี่ฉันปวดหัวฉันเป็นไข้คักหลาย
อือ
พลิกคิงอยู่ตลอดมีมื้อคืนนี่ได้นอนได้นอนแบบดีเลยมื้อคืน
จ้า
สาวเดียวเลย
จ้า กูหากมันได้ฮู้เมื่ออยู่บ่
หูเมื่อตอนเธอว่าเธอปวดหัวน่ะสิฮากสิฮากนั่น
เออเพิ่นห่างแต่ บ่หน้าหักพร้อม
ได้ยินเสียงว่าสิฮากสิฮากอยู่แต่ว่าคือจั่งมันอยู่ในฝันนี่
จ้ากะสิฟันตัวอัน กรูด แล้วถ้าหารอบหน้าฉัน จ้าหันมา กรูด
เอาก็อยู่คนแห้งอะ
กรูด ว่าสิลุกขึ้นไปทักสบายดีบ่ฉันเนาะ
อืม
ไปแล้วบ่ มากินโจ๊กพี่น้อง
ใส่ลายฉันอีกแล้วเมื่อกี้
ถ้าลุกมากินข้าวไหม ปวดหัว ปวดหัวหลาย ไข้ขึ้นประมาณ ร้อยหนึ่งเหลือเท่าไหร่หัวน่ะปวดหัวน่ะ
ยังปวดอยู่
เหลือห้าสิบบ่เหลือเหลือหลายอยู่
มื้อแลงก็เซาดอก ไข้มื้อหนึ่งสองมื้อเท่านั้น
กินโจ๊กอะ
เมลี่ก็ไข้สั่นเบิดคืนมื้อคืนเดี๋ยวนี้ก็ไข้สูงสามสิบแปด
ผู้ใด
เมลี่ ก็เลยว่าไข้มื้อสองมื้อแรกซื่อๆดอกเดี๋ยวก็เซา เอาอิหยังนี่
จากผู้ใดมาจะใส่ ผู้สาวยังแบกหามา พูดอันข้างในผู้เดียวมากนะแกเปิดเบิ่งเนี่ย
ของคุณแพรวชั้นสอง
โทรหาหมอมาขึ้นในตีห้าพี่น้อง บอกหมอว่าแพรวๆปวดหัวนอนไม่ได้ ปวดหัวอะไรนอนไม่ได้แล้วก็มีไข้ขึ้นสูง
อ๋อน่าจะแบบเดียวกันก็พวกน้ำตาลได้น่าจะพวกของพี่อันนั้นมะหรือเปล่า
บ่มีมีซื้อบ่คันข้างใน
นี่ไง
อืม
ทีมงานสายจวด พี่ดาว พี่องุ่น พี่ขวัญ เจ๊หมวย พี่ดา พี่ก้อย ขอให้ทุกคนหายไวๆนะคะ บอสบิ๊ก บอสแพรว ผู้จัดการนิลุย
อืม
ขอบคุณจากทีมงานสายจวดด้วยจ้า พี่ดาว พี่องุ่น พี่ขวัญ เจ๊หมวย พี่ดา พี่ก้อย ฝาก อ่า พวกเครื่องดื่ม พวกมาม่าพวก
มาม่าซีวิต
ซีวิตวิตซี
พวกวิตามินซี
น้ำขิงบ่
ขิง
คอน้ำขิง มันขึ้นในเซตตัวให้ฮ้อนฮ้อนหาอันผ้าเปียกแม่ซุปน้ำบ่เซ็ตเซ็ตปืนหนึ่งผ้าฮ้อนเลยฮ้อนอ่ะฮ้อนแห้งไรอ่ะ เช็ดข้อนั่งอ่ะผ้าผ้ากลายเป็นผ้าฮ้อนเลย
อันนี้เขากินยาหน่อย ฉันกินเบิดก่อนเลยนี่
จะไปอยู่ คือพี่นายจำได้อยู่ดอกห้าตาย
โอ้ยบ่ตายง่ายไปนั่นดอก
ไม่ตายดอก สิ่งที่ไม่ได้กำอะไรพี่น้องข้าวเนี่ย เป็นโควิดซื่อ
มันสิมอบให้ลูกคนตัว
มันปวดหัวมันเป็นตาตายเด้อ ปวดที่เราเอาอย่างผู้อย่างเอาอย่างมาถูมาทับ
อุ้ยตะกี้ยังนั่งปวดสามมือสามขึ้นเขาโรงพยาบาล เป็นอะไรนะ ไซนัสอักเสบ
ยานี้ฉันบ่กินเด้อ
ยาอย่างบุ่นนี่
แก้ท้องเสีย
ไม่ท้องเสียเนาะ
ฉันเศร้าล่ะ
บ้านจีบหลับแค่ผ้ามือเท่านี้พี่น้อง โทรหาหมอหมอกับเราสาย มันช่วงเพิ่นเปลี่ยนเวรพอดีไงตีห้า
อืม
ประมาณสิบกว่าที่อ่ะบ่มีบ่มีคนอยู่นะ ถือช่วงเพิ่นเปลี่ยนเวรพอดี
เพราะว่าเว้นมาสิเขาหกโมงเลย
อืมตีห้าครึ่ง
อืม
โจ๊กเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้อง พวกเธอก็ได้ยาดีแท้ฉันก็ได้ฉันก็ได้กินยาอันเจ้าเก่าจะโรงพยาบาลเริ่ม <laughs> หอมมาแล้ว
เออ เธอก็บ่ได้ยา
บ่ได้อย่างเลย ตามสภาพ
เบิ่งยาพวกฉันเนี่ย
หืมลุงก็ ถามอายุ แมนยูเพื่อเพื่อเกิดให้เบิ่งเพื่อเกิดน้ำดิ ยานะ
ตามอายุว่าซั่น
ก็เบิ่งเนี่ย เธอบอกที่มีแต่เม็ดทำนิ้วปูฉันไม่เคยกินเธอใช่บ้านนี่ มันหลายโพด
ก็ใหญ่อีหลี อืมว่าสิบอกให้ยายซื้อวิตามินซีมาพอดีพอนี่ซื้อมาแล้ว
อ่าอ่าเบิ่งเนี่ย
อิหยัง
อันนึงไงเพื่อนได้ว่าฝากยังไง ทีมงานสายจวน
ขอบคุณทีมงานสายจวดนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทีมงานสายจวดค่ะ มีน้ำขิง มีมาม่า แล้วก็วิตามินซี
แพ้ภาพว่าสิเย็นไม่ได้กลับแล้วพนักปวดหัวไหล
สองแพ็ค
อยากอ่านดิ
โอ้ยสามแพ็คนมพร้อม วิตามินซีสามแพ็ค
ในการบอก
อยากอ่าน
ทุกอย่างให้ลูกหมดเลย
<laughs> กันกันเสียแรกก็จะเห็นลูกตัว
ก็สิซ้ำให้ลูกตัว อีหยังก็ได้ก็มีแต่ของพยาบาลเบิดอยู่หั่นน่ะมีของพยาบาลเยอะอยู่หั่นน่ะ รถจะคันอยู่หั่นบ่มีของฉันเบิดเด้ ว่าไปช่วยเดือนอันนี้ก็ได้
ให้ลูกโดยให้คุณพ่อเป็นผู้ดูแลควบคุม มันขึ้นนี่เป็นเนาะคิดเบิ่งสีส้มอันนั้น
ก็ให้ลูกให้ลูกล่ะเบิ่งหนังตัวอย่างเขานั่นให้บ่ทัน ปองไล่นะเขาปองไล่นะ
สีส้มอันนั้นไหม สีส้มอันรหัสอันธนาคารอิหยังให้บิ๊กได้เมื่อคืนนี่
ยากมายังไงบอก
มันเป็นตาตายมันปวดแห้งอีหลีคือจังหัวเฮาสิระเบิดตุ่มคือจัง
สมไหวแน่
คือจังแบบว่าอั่น ถ้ามันปวดแห้งๆแบบนี้คือจังอั่นเส้นเลือดในสมองเฮาแตกจังซี้แหม มันว่ามันโอกาสเป็นได้เด้มันปวดแห้งอีหลีเนาะ
บ่เป็นดอก
บาง บางคน
นี่มึงคือพ่อแล้วว่าบานความรู้สึกกูที่กูส่งเลขบัญชีเลขอิหยังให้มึงนั่น
อืม
แบบเดียวกันล่ะ แต่กี้นี่ลุยก็เป็นคือกัน เจ้าของแฮงร่างกายบ่ซำบ่แข็งแรงเนาะ
บ่แม่น ปกติ
ส่งให้หมู่เบิด
เธอปกติเธอก็ส่งฉันโหลดมาส่งมาใหม่โหลด
<laughs>
โอกาสมันได้มีรอบเดียวเด้อหนูส่งใหม่เลย
ส่งให้หมู่ไว้ ว่าเทื่อกูตายนี่เด้อเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้เด้อรหัสอันนั้นอันนี้อยู่นี่เด้อ
แล้วอย่างฉันตายบ่
บอกหมู่ไว้ <laughs> นี่ลุยก็ได้
บ่แม่นเป็นหยังต้องส่งตอนเฉพาะตอน ตอนบ่เป็นป่วยก็ตอนปกติก็ส่งมาโหลด
อ๋อใกล้ตายเนาะ
<laughs>
มันสิตาย
เว้าไปหาสิไปฮุบเอาสมบัติเพิ่นอยู่หั่น
โอ้ยบอกไปสั่นละ
ต้องเฮ็ดพินัยกรรมให้พ่อเป็นผู้ดูแล แต่ว่ายกสมบัติทุกอย่างให้ลูก แต่ว่าให้พ่อเป็นผู้ดูแล บิกกี้จั่งสิได้ดูแลเต็มที่
เดี๋ยว
เอา
โอ้
เอากระซ้ำลูกสิใส่ได้ลูกยี่สิบปีพุ่นเด้เขาจั่งสิใส่ได้
ลูกฉันนะคือลูกฉัน ถ้าแม่เป็นลูกฉันแม่เป็นซื้อลูกฉันกับลูกฉันคือเก่า
ก็นั่นล่ะซั่วลูกสิใส่เฮ็ด
ฉันกับควบคุมลูกฉันได้คือเก่าล่ะ
เฮ็ดพินัยกรรมอิหยังได้นั่น
ฉันก็ใส่แผนไล่ฉันก็ได้เออมี
ซั่วลูกสิเฮ็ดอิหยังได้ยี่สิบปีพู้นเดะ
แมน
กันก่อนก่อนลูกสิเฮ็ดหยังได้นั่นเธอก็ต้อง
จ้าสู้ๆกันให้ยังก่อนเดี๋ยวนี้
ดูแลซะก่อน <laughs> เจ้าของต้องเป็นผู้เว้า
เห็นน้ำตาลนี่บอก แม่มันน่ะ มอบให้ลูกเบิด ยังยังบ่น่ะ เขาคือออกออกเขาคือออกระเบิดอยู่คือเก่า
เอาน้ำตาลมาหั่นฮอดยี่สิบไง
ก็ย่างแต่หมองอยู่ไง
อืม
แต่รถล่าบางสองไม้ยัง
นั่นแล้ว
ไม่อะไรยัง
พูดถึงว่า มันตายก็บ่เสียดายชีวิตดอก เฮ็ดมาเบิดแล้วล่ะอันใดก็ได้ แต่ว่าหั้น ลูกเข้าใจบ่คิดพ้อหน้าลูกฮ่ำฮ่ำอยู่เมื่อคืนนี่ปวดหัวคิดพ้อแต่อีหนูคิดพ้อแต่หน้าลูก กูเห็นหน้าลูกกูบ่น้อคือปวดหัวแรงแท้ปวดเป็นตาหัวระเบิดแท้แบบตึ้มไปเลยจั่งซี้นะคิดว่า เอามันปวดอีหลีมันปวดไปเบิดซุสิ่งซุอย่าง
ปวดยามปวดน่ะปวดเป็นตาตายคัก เมื่อยพร้อมเดะฉันแฮ่งวิ่งแฮ่งหยัง
แต่คิดว่าเธอปวดหัว คิดว่าเธอปวดหัวซ้ำนี่เบิ่งนี่ด้วยด้วยล่ะ จะเอียงเนี่ยร่างกาย
กูคิดพ้อมึงพร้อมเดะบัดนี้คิดพ้อตอนมึงอะนอนปวดอยู่โรงบาลน่ะนะนอนเจ็บร่างกายโรงบาล
ลอยเทื่อ อืม
กูก็คิดอยู่เดะว่าโอ๊ยกูยืมบ่ได้เสี้ยวหนึ่งมึงดอก แต่ว่าคือแบบว่ามัน มันอยู่หัวนี่แหมเข้าใจบ่
แต่เบิ่งขาเนี่ยเอาเล็กเนี่ยมาหอยทวงไป ไปเป็นสิบ
โอ้ยตอนนอนอยู่ไอซียูก็จะนอนอยู่กองไฟนี่โลดซะทรมานคัก
จะว่าเขาปวดหัวเท่านี้เธอจะขาจะแขนจะเอิกจะเอียงเนี่ยหายใจบ่ออกเนี่ยอู้
บ่ตายดอกนะแต่ฉันเป็นบักคักยังบ่ตายอยู่
บ่ติดหรอกนะกี่ขาติดเดี๋ยวโควิดนี่
เอ้ยโควิดกูศูนย์ มันเป็นแม่มึงหยังโรคหูขี้หูดาก
ล่ะตอนฉันบ่เป็นตาอยู่คักคักฉันวิ่งฉันหยังฉันออกโรงบาลมา ฉันปวดหัวฉันวิ่งฉันหยังฉันว่าฉันบ่ยัง ฉันว่าฉันส่งนั่นส่งนี่ไว้ให้เธอนั่นแหล้ว
ส่งให้หมู่พี่เด้ ไปหาเพิ่น
บ่บ่ค่อยหัวเดี๋ยว
บ่ส่งให้ผัวเด้ส่งให้หมู่
ย่างเขาปวงไล่
ย้านผัวปองร้ายเนาะ
ย่างผัวปวงไล่บ่ทรง
ก็บ่ล่ะก็หมู่เป็นผู้ตั้งนั่นตั้งนี่ให้มาตั้งแต่แรกไง ก็ให้หมู่จัดการให้
เพราะจั่งใดก็ ให้หมู่ก็ทำให้ผัวผัวกับหัวเขาล่ะ
เออ
ผัวก็บ่ค่อยให้ที่ตะกี้ก็ได้บางเทื่อป่วยน่ะก็ได้เนาะ
ไว้ใจนะ ไว้ใจนะคือจั่งข้อยไว้ใจมันแหละ
บ่แม่นผัวนางหัวแต่ว่าโอนเงินเป็นบ่ได้แม่นบ่ผัวก็ได้ ตะกี้อมเป็นเป็น
ซุมื้อโอนไปละเด้อสั่งแตะของเด้อ
จ้ากินยาก่อนพี่น้องตามเวลาก่อนเด้อ สี่เม็ดเช้านี้
ก็ไว้ใจนางเนาะให้นางดูแลถ้าสิให้ผู้นั้นผู้นี้ว่าก็สิแย่งกันอีกจั่งซี้นะ
โอ้ย
ก็ให้นางจัดการดูแลให้
ยังใส่สูทเก่าอยู่เด้อพี่น้องเพราะว่า บ่ได้อาบ
บ่ได้อาบน้ำเมื่อคืน
บ่ได้อาบน้ำในเมื่อคืนนี่
ปวดหัว
<laughs> บ่ได้เล่นดินดอกแพรวว่า
บ่ได้เล่นดินดอก
ซุ่มห้องสามสาวอัน สามสาวหมูอ้วนเป็นไหนบุนี่ บ่ทันถามข่าวอยู่
เอ้ยถามแล้วมื้อเช้าเขาอยู่สำบายดี
บอกเขาไม่หลุ่นอยู่เขาบอกว่าไอ้เด็กน้อยน่ะไม่ค่อยเป็นอะไรมาก ถ้าอายุเยอะเราก็เป็นอยู่
จ้าขอบใจ
จริงๆถึงบอกว่าโลกนี่ แต่ว่าน้ำตาลมันเป็นแค่มันก็เศร้าหรอก
ภายนี้ของฉันบอก
อืม น้องเธอแหงหลายกันนะครับสัน
ไอ้บุมีอย่างเนี่ย วิตามินซีบำรุงดื่มน้ำตาลมากวิตามินซี กินสิบสองเที่ยงเห็นปะ
อืม
สิบสองศูนย์ศูนย์นี่ยาอีกอย่างนี่อ่านมาก่อนนี่ แก้แพ้แก้ไขลดน้ำมูกกินไปเลยอะไรเขาสั่งอาหารกินไปเลย นี่กินจะม่วง
มันมีเวลาอยู่
สิบเจ็ด
มันสันแปดโมงเขามาร่วมไปน้ำกันเบิด
บำรุงกระดูก เจ้าตัวเดียวบำรุงกระดูกความบ่
ยังก็
บำรุงกระดูกมานะ
เออนี่เดี๋ยวของฉันก็มีอันปวดคิงเธอบอกเขาว่าเธอปวดคิงบอก
ปวดก็สิขั้นมือขั้นตัวละ
เออ เธอบอกว่าเขาปวดนี่ฉันก็ยังได้เลย
บำรุงกระดูกพี่น้อง ข่อยก็ไม่ได้บำรุงไป
ปวดคิงอันนี้เอาไว้ถ่ายรูปลงสตอรี่
ข่อยไม่ได้ยาจัดเม็ดหลุด
เอาลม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 
โอเคพี่น้องเด้อมาอัปเดตพี่น้องฟังเลยซื้อ
ไปมาตรวจให้แม่ด้วยนะ ป่ะ
โอ้เออไปหนึ่งเดี๋ยวกินน้ำก่อน เธอวัดไป
วัดละจ้า
แค่น่ะ
เขียนกับวัดละจ้า
โอ้วัดเองนะตี
ทำเองเลยเห็นพวกเธอนอนฉันก็เลยบอกปลุก
อืม
ฉันมาเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำมาพอดีหมอมา
เอามา
ออกซิเจนเราเก้าสิบแปดแล้วจ้า
เมื่อเขาจะออกบอก ใครอยู่ฉันเปลี่ยนกับมวยสักกับมู บ่ผิดหวัง ที่ได้เป็นก่อน พอสมหวังแล้วเริ่มอยู่ ที่กี่ก้อนแล้วสิวัดก่อนค่ะ ว่าก่อนมันแข็งมันนิ่ง
เดี๋ยวกิน
กูจะบอกคือพูดบ่
เอาไปใส่ระยา
แค่มาค่ะ
คุณน่ะยายา เปิดให้แน่
ไหวไหมน้อง
บ่ไหวก็สิเขียนพินัยกรรมให้ดอก
ไม่ต้องแงฉันเด้อนี่สิไม่ไร เอากินให้หมดกินน้ำเยอะๆก็บอกกินน้ำตามเยอะๆเออ เดี๋ยวค่อย
สามสิบหกจุดหกโอ้ย
อ้วนกินยานี่อย่างสี่เม็ดยัง ทุกเช้านะ
อีหยัง
แบบแบบเนี้ย
เอ้ย
ฟาร์ม ฟาร์มฟาร์ม
เขียนไปว่าหันนี่
อ๋อถ่ายไว้ไว้ ใช้อะไรชอบมีก็กินอันนี้บอก
กินแล้วอืม
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
อืม
ฉีดไปนี่
ยัง
ฉีดเข้าไป
ไฟฟ้า
เอาฟังไหนแขน
ไปการโทรหามันเลย บ่ติดข้อความบอก
หายมือหายมือหายมือ ดีอยู่ ออกซิเจนในเลือดเก้าสิบแปด ซ้ำนี้ลุย
ภายใน
แปดสิบเก้า
อืม เอาไง
เดี๋ยวถ่ายก่อน ไปเลือกเอา เปลี่ยนฝั่งปะ
อืม
นอนลงดีๆไหม นอนลงดูดิ นอนลงที่ สาวหมวยเตียง โอเค คุณหมอจะตรวจแล้วนะ
ตรงนั้นเลยเป็นอะไร
มันต้องให้ตรงๆไหมอะไรก็ได้ นี่ให้มันตรง ก็มีขั้นตอนของเขาอยู่ การลมหายใจ กระต่ายจิต ของเธอคือมหาร้อยแปดสิบเนาะ อะไรก็ได้พูดทำไมอะไร ฉันดิ คือร้อยแปดสิบก็จะลงมาเดี๋ยวนี้เธอคือร้อยยี่สิบก็ลงมาแล้ว เก้าสิบหก
ใช่มาเตือน
เมื่อกี้เท่าไหร่วะ
แปดสิบเก้า
โอเคเรียบร้อยจ้า กินยาข้างล่างไป กินไหม แล้วก็ว่าปวดหัวอีก ใส่น้ำมันไก่ที่เลย
ยาพาราตัวนี้ว่าเป็นผลว่ามีอันอื่นบ่
เอ้า ฉันกลับมาแต่เรื่องเลยแต่อันยาผ้าฉันก็ได้ นี่กี่ของฉันไม่ใช่ดี อะไรกันดิ เป็นสีหนีบ่กัน
อืม
ของเธอแบบใด
มันก็ได้
นี่ยาพารา โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าด้วยครับผมคลิปนี้วันนี้ฉันก่อนเดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่ากับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ